สำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะซื้อที่ดินติดทะเล ที่ดินติดภูเขา ที่ดินทำเลสวย หรือต้องการอยากจะขายที่ดินขายบ้านอสังหาริมทรัพย์ให้เร็วขึ้น และถ้าหากอยากให้ทางเรารีวิวที่ดิน ลองเข้าไปชมที่ช่อง AAA เล่าเรื่องที่ดินกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับเล่าเรื่องที่ดินในวันนี้ ต้องขอขอบคุณบริษัทร่ำรวยเจริญมั่นคง Property ที่สนับสนุนรายการของเราในวันนี้ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ของทางช่องของเรานะครับ เล่าเรื่องที่ดินในวันนี้ ผมอยู่ที่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สำหรับวันนี้ผมจะแนะนำที่ดินหนึ่งแปลงสวยๆ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ขนาด 46 ไร่ 1 งาน 36 ตารางวา หากต้องการอยากจะแบ่งซื้อ ก็ลองสอบถามเข้ามาได้ครับ ที่ดินอยู่ในเขตพื้นที่ผังสีเหลือง สามารถสร้างโรงงาน หมู่บ้าน โกดัง คลังสินค้า และโรงงานที่ไม่เป็นมลพิษได้ ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลบึง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ที่ดินไม่ต้องถม เพราะเป็นที่สูงกว่าถนนประมาณ 1 เมตร พื้นที่ราบเรียบ มองเห็นวิวภูเขา ที่ดินจะห่างจากนิคมปิ่นทอง4ประมาณ 700 เมตร ที่ดินแปลงนี้ติดถนน2ด้าน ด้านหลังติดคลอง ด้านหน้าติดกับถนนเส้น ชุมชนตลาดบึงซอย 5 เป็นถนนลาดยางกว้าง 6 เมตร หน้ากว้างติดถนนเส้นนี้ประมาณ 165 เมตร ส่วนด้านข้างของที่ดินติดกับถนนทางหลวงสุขาภิบาล ปัจจุบันเป็นถนนลูกรังกว้าง 6 เมตร ด้านกว้างที่ดินเส้นนี้ประมาณ 380 เมตร รวมๆกันแล้วที่ดินเชื่อมต่อตลอดทั้งแนวประมาณ 545 เมตร น่าถือว่ากว้างมากนะครับ คือถ้าที่ดินขนาด 46 ไร่ มีหน้ากว้างติดถนนยาว 545 เมตร ถือว่าเป็นที่ดินที่สวยมาก และรูปทรงของที่ดินแปลงนี้ใกล้เคียงกับรูปทรงพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่ดินที่มีหน้ากว้างได้ขนาดนี้ถือว่าหาได้ยาก และที่ดินแปลงนี้จุดเด่นของเขาคือ หน้ากว้าง จึงทำให้สามารถต่อยอดธุรกิจได้หลายรูปแบบ พร้อมทั้งมีวิวทิวทัศน์มองเห็นภูเขา และที่ดินสูงกว่าถนน ถือได้ว่าเป็นที่ดินที่สวยอีกหนึ่งแปลงเลยทีเดียว ที่ดินแปลงนี้มีสาธารณูปโภคครบครัน อาทิเช่น น้ำประปา ไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต ที่ดินโซนนี้น้ำไม่ท่วม และรถไม่ติด เส้นทางการคมนาคมสะดวกสบาย ถ้าเราจะเดินทางไปยังที่ดินแปลงนี้ก็มีถนนทางลัดตัดเข้ามาได้หลายซอยต่างๆ ถ้ามาจาก ถนนชุมชน หนองว้าหรือที่เรียกกันว่า ถนนเส้นตลาดวรกิจขับเข้ามาประมาณ 1 กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้ ต้องการขายไร่ละ 3,800,000 บาท ราคานี้สามารถต่อรองได้ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าน่าลงทุนอีกหนึ่งแปลง เพราะว่า อยู่ไม่ไกลกับนิคมปิ่นทอง 4 เหมาะสำหรับทำเป็นที่อยู่อาศัย ทำเป็นโรงงาน หรือคลังสินค้า เพราะละแวกใกล้เคียงก็มีหมู่บ้านหลายโครงการ อาทิเช่น โครงการ The Next Town Home บึง โครงการศุภาลัยวิว โครงการ The Central Town โครงการ My Place บึงของพฤกษา โครงการณฐาวดีแล็กไซต์ และอีกหลายๆโครงการ ทำไมที่ดินแปลงนี้ถึงน่าลงทุนก็เพราะว่าอยู่ใกล้กับท่าเรือแหลมฉบัง นิคมปิ่นทอง 1 นิคมปิ่นทอง 2 นิคมปิ่นทอง 3 นิคมปิ่นทอง 4 นิคมเหมราช นิคม WHA และนิคมอุตสาหกรรมอีกมากมาย จึงเหมาะกับการลงทุนเป็นที่อยู่อาศัยและโรงงานหรือแหล่งกระจายสินค้า แต่ถ้าอยากจะช้อปปิ้ง ก็มีโรบินสันบ่อวินใช้เวลาในการเดินทางเพียง 10 นาทีเองครับ แต่ถ้าหากจะเดินทางไปยังมอเตอร์เวย์ สาย 7 เดินทางประมาณ 4 กิโลเมตร และถ้ามาจากถนนเส้นสาย 331 เดินทางเข้ามาประมาณ 5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอศรีราชา ซึ่งอำเภอศรีราชาถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามสำหรับนักลงทุน เนื่องจากอำเภอศรีราชามีนิคมอุตสาหกรรม 10 กว่าแห่ง มีโรงงานของชาวไทยและชาวต่างชาติมากถึง 1,300 แห่ง จำนวนโรงงานและแรงงานเฉพาะในเขตอำเภอศรีราชาพบว่ามีจำนวน แรงงานมากกว่า 180,000 ราย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีแรงจูงใจสูง ในจังหวัดชลบุรี และยังอยู่ใกล้กับท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือหลักของประเทศไทย และเป็นท่าเรือที่สำคัญอันดับที่ 16 ของโลก สำหรับที่ดินแปลงนี้อยู่ในเขตพื้นที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง เป็นหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีที่เติบโตเรื่อยๆทุกปี และยังมีความต้องการของดีมานด์ที่ซ่อนอยู่ในทำเลแห่งนี้ ราคาที่ดินแปลงนี้ถือว่าน่าลงทุนเพราะราคายังไม่สูงมาก และในอนาคตที่ดินในย่านนี้ก็จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยหนาแน่นอย่างแน่นอนด้วยดีมานด์ของการตลาดที่สูง บวกกับอำเภอศรีราชาเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางด้านเศรษฐกิจของ EEC ดังนั้น จึงเป็นพื้นที่ที่กลุ่มชาวไทย และชาวต่างชาตินักลงทุนมองเห็นพื้นที่แห่งนี้เป็นเพชรเม็ดงามที่น่าจับตามองอย่างแน่นอนครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดอยากจะให้ทางบริษัทของเรารีวิวที่ดิน ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์และไลน์ที่ขึ้นไว้บนหน้าจอนี้ หรืออยากจะฝากขายที่ดิน อยากจะนำเสนอขายที่ดิน ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีที่ดิน อยากจะร่วมลงทุน สร้างบ้าน สร้างหอพัก สร้างคอนโด สร้างอพาร์ตเมนต์ ลองติดต่อสอบถามบริษัทของเราเข้ามาได้ ขนาดของที่ดินตั้งแต่ 50 ตารางวาขึ้นไป ไปจนถึงแปลงใหญ่ๆ หลักพันไร่ ทางเราก็ยินดีให้บริการครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ของทางช่องของเรานะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมอยากจะชมคลิปวิดีโอของทางช่องของเรา ย้อนหลังค้นหาได้ที่ YouTube พิมพ์คำว่า AAA เล่าเรื่องที่ดิน ก็จะพบกับช่องของเรา แต่ถ้าหากอยากจะชมแบบบ้าน ค้นหาที่ช่อง YouTube พิมพ์คำว่า AAA เล่าเรื่องบ้าน ก็จะพบกับแบบบ้านของทางบริษัทของเราครับ สำหรับวันนี้ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอของบริษัทของเรา ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า มาดูกันว่าผมจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมที่ดินแปลงสวยๆที่ไหน สำหรับวันนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ ไว้พบกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ